สวัสดีครับ ผมเทอดศักดิ์ เขียนนินสิรินะครับ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานศรีสะเกษนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ในช่วง วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ได้ประกาศแจ้งเตือน นะครับ ผลกระทบจากพายุโซนร้อนหมาอ้อนนะฮะ จะมีผลให้จังหวัดศรีสะเกษมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ ยี่สิบหก กันได้รับทราบกันครับ ในส่วนของเขื่อนราศีสไลนะครับ ตอนนี้ก็เปิดบานอยู่ที่ ห้า บานนะครับ ระยะยกบาน สอง เมตรนะครับ อัตราการไหลอยู่ที่มาประมาณ หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ระดับน้ำด้านหน้าเขื่อนอยู่ที่ประมาณบวก หนึ่งร้อยสิบแปดจุดศูนย์หก เมตรรตกนะครับ ต่ำกว่าระดับเก็บกักอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ด้าน ด้านหน้าเขื่อนนะครับ ก็ยังมี น้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำห้วยทับทัน ลำห้วยเสียวใหญ่นะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ระดับ น้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และตอนนี้ในส่วนของโครงการส่งน้ำสามมูลล่างก็ได้มีประกาศแจ้งเตือนนะครับ ประชาชนที่อยู่พื้นที่ติดแม่น้ำมูลทางด้านท้ายน้ำนะครับ ได้ระมัดระวังนะครับ ระดับน้ำของแม่น้ำมูลที่จะเพิ่มสูงขึ้น จากการปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนราศีสไลนะครับ ครับในส่วนของเขื่อนหัวหน้านะครับ ตอนนี้ก็แขวนบานทั้ง สิบสี่ บานอยู่นะครับ ก็ระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ ระดับอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยสิบสองจุดหกหก เมตรรตกนะครับ อัตราการไหลก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ยังคงสามารถที่จะระบายน้ำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่า จุดตรวจวัดที่สถานี เอ็ม เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะมีระดับต่ำกว่าตลิ่งอยู่เพียง เจ็ดสิบ เซนนะครับ แต่ก็ยังยังคง สามารถระบายน้ำได้อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับสถานการณ์น้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง สิบหก แห่งของชลประทานศรีสะเกษนะครับ ภาพรวมก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มี หก แห่งนะครับที่น้ำไหลล้นทางระบายน้ำล้นแล้วนะครับ ก็ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยสำราญนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชูนะครับ อ่างห้วยคล้า อ่างห้วยทานะครับ อ่างด่านไอ แล้วก็อ่างห้วยขนุนนะครับ ที่เหลือก็จะ มีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ในช่วงนี้เนี่ยระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางก็จะ มีอินฟลูเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะ ระบายลงลำน้ำธรรมชาตินะครับ ก็จะส่งผลให้ลำน้ำต่างๆมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นครับ ในส่วนของการเฝ้าระวังนะครับ อ่างเก็บน้ำทั้ง สิบหก แห่งยังสามารถที่จะรองรับน้ำได้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนของความมั่นคงของอาคารชลประทานต่างๆ ก็อยู่ในสภาพพร้อมที่จะใช้งานครับ ส่วนสถานการณ์ในลำน้ำต่างๆนะครับที่แม่น้ำมูลนะครับสถานี เอ็ม เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนี่ก็ระดับอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามสาม เมตรนะครับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับที่ สถานี เอ็ม ห้า นะครับอำเภอเมืองคงราศีสไลตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรเศษ ที่บ้านสีฐานนะครับสถานี เอ็ม หนึ่งแปดสอง กันทารมนะครับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรเศษนะครับ ส่วนที่สถานี เอ็ม เจ็ด เอ็ม หนึ่งเจ็ดหก นะครับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรเศษๆนะครับ ในส่วนของลำน้ำสาขานะครับ ลำห้วยทับทันนะครับลำห้วยทับทันนี่ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรเศษๆนะครับในส่วนของลำห้วยสถาลำห้วยสำราญนะครับ ลำห้วยสำราญนะครับสถานี เอ็ม เก้า ที่สะพานขาวนะครับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรเศษๆนะครับที่สถานี เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับอำเภออุทุมพร ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรเศษๆนะครับ ในส่วนของลำน้ำต่างๆนะครับก็ในช่วงนี้ระดับน้ำก็จะ ทยอยเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ขอแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ติดลำน้ำนะครับได้ระมัดระวังผลกระทบที่เกิดจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ ขอให้ติดตามสถานการณ์นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาและการแจ้งข่าวแจ้งเตือนนะครับจากส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ด้วยครับสวัสดีครับ